สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ อ่านข่าวนะ แล้วก็ไปเจออยู่ข่าวหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ในรถนะฮะอาจจะมีเสียงรถ มอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามานิดนึงนะเสียงค่อนข้างดัง คืออ่านข่าวเกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะฮะก็ เขาบอกว่าตอนนี้ดีมานในการที่จะ ฝากขายบ้านเนี่ยมันทะลักนะทะลักสิบเจ็ดเท่าเลยคือ จากเดิมเนี่ยสมมติเดือนละหนึ่งหนึ่งรายที่มีลูกค้ามาฝากขายบ้านเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นสิบเจ็ดรายนะฮะ แล้วก็ ยอดขาย มันก็ไม่ค่อยดีนะคือ ปริมาณคนยังต้องการซื้อบ้านเนี่ยมันลดลงแต่ในความรู้สึกผมที่ผมอยู่ใน real sector จริงๆนะมันไม่ลดลงเยอะนะครับมันลดลงสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงความต้องการซื้อนะ เพียงแต่ว่ามันกู้บ้านผ่าน ยาก ยากขึ้นนะครับ กู้บ้านผ่านยากขึ้นการกู้บ้านผ่านยากขึ้นเนี่ย มันไม่ได้ยากขึ้นเพราะ ธนาคารเข้มงวดอย่างเดียวนะ มันผ่านยากขึ้นเพราะ คุณสมบัติของผู้กู้เนี่ยลดลง นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยนะครับทำ ธุรกิจเป็นโบรกเกอร์หรือเป็นเอเจนต์ขายบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับทั้งมือหนึ่งมือสองเนี่ย มาหมดแล้วนะคือบางคนบอกว่าทำหลายอาชีพจังวะคืออยากเรียนรู้ไงฮะก็เลยทำหลายอาชีพแต่ว่าอาชีพเหล่านี้มันเป็นอาชีพเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจที่ผมทำอยู่แล้วคือที่ปรึกษาการเงิน นะครับผมเองเนี่ยนะครับเลิก ไม่ได้เลิกหรอกยังขายบ้านมือสองอยู่หรืออสังหาอยู่แต่ว่าไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมเคยทำธุรกิจอสังหาแบบบูมจริงๆเลยนะ ตอนที่เป็นเอทำแบบเต็มตัวแบบมุ่งมั่นมากในการทำเนี่ยเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว นะครับเป็นเอเจนต์อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเน้น ซื้อขายบ้าน คอนโดมือสองนะครับ ไม่ค่อยได้เน้นที่แปลงใหญ่มากนักนะครับจะเน้นบ้านที่อยู่อาศัยสามล้านห้าล้านคอนโดก็เรทอยู่ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะมีแปลงใหญ่บ้างสิบกว่าล้านยี่สิบล้านก็แค่นั้นผมไม่ค่อยเน้นตัวแปลงใหญ่คือ ที่ผมเลิก ไม่ใช่เลิกสิซาซาในการทำธุรกิจนี้ไปเพราะว่า นะครับก่อนหน้านี้สักห้าปี ก่อนหน้านี้นะครับ มันเริ่มมีสัญญาณชัดเจนแล้วว่า ลูกค้าแต่ละรายที่มายื่นกู้เนี่ย เอาเป็นว่าเน่า <laughs> นะเพราะผมอยู่ในแวดวงการเงินอยู่แล้วผมดูออกว่ามันเน่าและเราก็เริ่มเอะใจว่าเอ๊ะทำไมมันเน่ามันเน่าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะปัญหาหลักๆก็คือที่กู้กันไม่ผ่านก็คือ ภาระหนี้สูงนะครับมีลูกค้ามีภาระหนี้สูงกันเยอะมากคือ ไม่ได้เตรียมตัวในการที่จะยื่นกู้เลยนะ ถูกใจก็ยื่นเลยนะแล้วก็ หนี้บัตรก็ยังเยอะนะลดไม่ลดลงเลยนะหนี้ทั้งหนี้บัตรหนี้รถรถยนต์นะฮะแล้วก็ สินเชื่อบุคคลเหล่านี้ ภาระหนี้เยอะมากนะตอนหลังๆเนี่ยที่ขายได้เนี่ย เริ่มเริ่มยากขึ้นนะผมเองสกรีนลูกค้าอยู่แล้วก่อนที่จะเซ็นสัญญาจะซื้อจะขายนะเพราะว่าเราเป็นนายหน้าให้ผู้ขายเราก็ต้องสกรีนลูกค้าให้ผู้ขายก่อนว่าผู้ซื้ออะไรนี่มันเป็นยังไงนะครับช่วงหลังๆเนี่ยสกรีนยากขึ้นคือคัดกรองแบบ คือเคสมันเลอะเทอะเยอะนะครับแต่ว่ามีคนสนใจเยอะไหมมีคนสนใจเยอะแต่ว่าเราไม่รับ จองหรือทำทำสัญญาจะซื้อจะขายเพราะว่า ดูแล้วผู้สนใจซื้อเนี่ยกู้ไม่น่าจะผ่านนะครับก็ ก็เริ่มดูแล้วว่ามันยากขึ้นนะแต่ว่าช่วงที่พีคๆเนี่ยนะประมาณเจ็ดปีที่แล้วน่าจะประมาณปี ห้าห้าถึงห้าเจ็ดนะช่วงนั้นประมาณนั้นนะพีคมากนะครับแล้วก็ พอหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ ลูกค้าก็เริ่มกู้ยากขึ้นภาระหนี้สูงขึ้นคือคุณสมบัติของผู้กู้แต่ละรายเนี่ย ด้อยลงนะครับแล้วก็ มาตรการ สกรีนหรือว่าการหลักการในการอนุมัติสินเชื่อเนี่ย เข้มขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ กู้ยากขึ้นนะครับแล้วก็ผ่านยากขึ้น ถามว่าซื้อมีคนซื้อสนใจไหมสนใจแต่กู้ไม่ผ่านเพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่ม ไม่ค่อยทำละเพราะว่าทำธุรกิจนี้มันเสียเวลา มันต้องพาลูกค้าไปดูบ้านนะมีนัดไปดูบ้านเสียเวลาไปครึ่งวันละวันนั้นก็ต้องทำอะไรละนะครับ บ้านหลังนึงกว่าจะขายได้ก็ต้องดูกันอย่างน้อยประมาณโดยเฉลี่ยนะฮะประมาณสี่ สี่ถึงหกครั้งนะครับถึงจะกู้กันผ่านนะครับมันก็จะใช้เวลาค่อนข้าง ที่จะเยอะนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่แต่ว่า สำหรับธุรกิจนี้นะก็ยังทำอยู่ในรูปแบบบริษัทตอนนี้ใครสนใจที่จะฝากขายนะครับกับบริษัทผมก็ได้นะฮะยินดีนะติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ แอท antonio นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูเนื้อหาสาระกันดีกว่าวันนี้ว่า เนื้อหาสาระเอา เอาที่ผมอ่านข่าวมาเมื่อเช้านะผม จะเล่าให้ฟัง นะครับผมก็เอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ positioning mag dot com นะฮะ เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่านะ supply บ้านมือสองทะลักนะครับ แต่ปิดการขายยากนะ โบรกเกอร์ เอ โอ แอล หาทางรอดรับบริหารโครงการมือหนึ่งนะก็คงจะเป็น บทความนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า advertorial นะก็คือเหมือนกับประมาณว่า โฆษณาแหละ <laughs> โฆษณาให้บริษัท เอ โอ แอล เนี่ยบริษัท เอ โอ แอล ชื่อชื่อเต็มเขาชื่อ Art of Living นะเป็นโบรกเกอร์นะนะเขาบอกว่า เอ โอ แอล นะฮะโบรกเกอร์รายเล็กเปิดสถานการณ์ตลาดขายอสังหามือสองหลังโควิด supply สะพัดนะ supply คือ เอ่อ ของขายเยอะนะเจ้าของต้องการขายต้องการฝากขายและฝากเช่าเพิ่มขึ้นเกือบ สิบเจ็ด เท่าตัว แต่ปิดการขายจริงยากขึ้นมากนะเหตุเพราะ reject rate พุ่งสูงนะจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้แม่งก็เยอะอยู่แล้วนะ พุ่งเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือยื่นไปสิบคนกู้ผ่านแค่สองคนนะ นะก็คือเขาบอกมันก็ ยากตามสภาพเศรษฐกิจทำให้บริษัท เอ โอ แอล เนี่ยผันตัวเองมารับบริหารงานโครงการบ้านมือหนึ่งแทนอ่ะอันนี้ไม่ต้องไปอ่านเขามากนะโฆษณาให้เขา นะครับเจ้าของ เอ โอ แอล เขาบอกว่า สถานการณ์ตลาดบ้านมือสองในช่วงหลังเกิดโควิดเนี่ยนะฮะพบว่ามีความต้องการฝากขายและฝากเช่าบ้านมือสองสูงขึ้นมาก ยกตัวอย่างนะฮะมีผู้มาติดต่อกับบริษัทเขาเนี่ยนะครับ มากกว่าห้าร้อยรายต่อเดือนนะ จากปกติมีแค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รายการเท่านั้น นะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด เท่า สาเหตุคาดว่าเกิดจากสภาพเศรษฐกิจฝืดและชาวต่างชาติที่ปกติจะเช่าอยู่อาศัยจากตลาด ไม่เข้าใจทำให้เจ้าของทรัพย์ต้องการขายหรือปล่อยเช่าสูง คืออะไร อ๋อเจ้าของชาวต่างชาติหายไปจากตลาดอ่านผิดเอง นะครับก็คือ ผู้เช่าหายนะครับเจ้าของทรัพย์ก็เลยขายอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะลูกค้าผม มีคอนโดให้เช่าแถวซอย สุขุมวิทต้นๆนะก็หายเกลี้ยงเลยนะมีอยู่ สี่ห้า ห้องนะครับหรือมีลูกค้าบางท่านมีบ้านพักสไตล์รีสอร์ทพูลวิลล่าอยู่ตามหัวเมืองการท่องเที่ยวก็หายหมดนะครับอันนี้เรื่องจริงตามนี้เลยนะ บอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่า supply จะสูงขึ้นมากนะคือของมาขายเยอะนะแต่สำหรับบริษัทจะปิดการขายได้ยากเพราะสามารถปิดได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของจำนวนทรัพย์ ซึ่งปกติแล้วทรัพย์ที่ปิดการขายได้มักจะต้องลดราคาลงราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั้งถูเยอะนะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าของทรัพย์ที่ยังไหวก็ยังไม่ลดอ่านะไม่ยอมไม่ยอมลงนะต่อยังไงก็ไม่ยอมลงผมอธิบายนิดนึงแล้วกันอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายบ้านคอนโดที่ดินอะไรทั้งอย่างทั้งหลายเนี่ยนะมันจะมีเนื้อคู่อยู่นะใช้คำว่าเนื้อคู่นะถ้าผมขายบ้านให้ลูกค้าผมจะผมจะบอกลูกค้าพี่คนนี้เนื้อคู่พี่แล้วแหละ <laughs> ผมว่าน่าจะใช่เนื้อคู่พี่แล้วแหละถ้าพี่ไม่เอาคนนี้พี่ก็คงจะหาเนื้อคู่แบบนี้อีกไม่ได้แล้ว ก็ต้องขายมันเป็นเนื้อคู่จริงทรัพย์บางอันมันมันไม่เหมาะนะอย่างของผมเนี่ยยกตัวอย่างผมเคยมีบ้านหลังนึงโทรมมากเลยเป็นบ้านแบบ โทรมอยู่ท้ายซอยแล้วเป็นในซอยทั้งซอยเนี่ยเป็นบ้านร้างหมดเลยนะปรากฏว่าคนที่มาซื้อเนี่ยซื้อไปทำฟาร์มหมานะเขาบอกว่าเขาต้องการความเงียบสงบเพราะเกรงใจเพื่อนบ้าน <laughs> นะมันก็มีเนื้อคู่ของมันอยู่อืม นะอันนี้เขาบอกว่า เขาปิดการขายได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทรัพย์เพราะปกติแล้วทรัพย์ที่ปิดการขายได้มักจะต้องลดราคาลงราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั้ง แต่เจ้าของทรัพย์ที่ยังไหวก็ยังไม่ลดราคาลงขณะเดียวกันฝั่งผู้ซื้อนะถูกปฏิเสธสินเชื่อจากธนาคารสูงขึ้นนะจากเดิมเนี่ยครึ่งหนึ่งส่งไปสิบรายผ่านมาห้ารายตอนนี้ส่งไปสิบรายผ่านแค่สองราย นะเขาบอกว่าสภาวะตอนนี้ขายบ้านสี่หลังลูกค้าจะกู้ผ่านเพียงหนึ่งหลังที่เหลือต้องวนกลับมาขายใหม่ นะครับผู้บริหาร เอ โอ แอล บอกว่าเรามีการสกรีนลูกค้าก่อนรับจองอยู่แล้วแต่ความเข้มงวดของธนาคารสูงขึ้นมากกลายเป็นว่าแม้แต่บ้านราคา สามถึงห้า ล้านบาทก็ยังขายยาก ตอนนี้ เอ โอ แอล เขาก็เลยมารับงานบริหารโครงการบ้านมือหนึ่งแทนอ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะโฆษณาให้เขานิดนึง เขาบอกว่านะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับทำให้โบรกเกอร์รายเล็กปิดตัวไปหลายร้อยราย นะฮะจากปัญหาโควิดเนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ยก็ผันตัวเองมาเป็นฟรีแลนซ์ <laughs> จากเจ้าของบริษัทก็กลายมาเป็นเอเจนต์ขายบ้านเหมือนเดิม คือก่อนที่จะเป็นเจ้าของบริษัทก็คือเป็นเอเจนต์ขายบ้านบริษัทใหญ่ๆมาก่อนแหละนะฮะพอหาช่องทางรู้ช่องทางแล้วก็เปิดบริษัทเองดีกว่านะผมบอกเลยว่าเอเจนต์ที่เก่งๆเขาจะอยู่บริษัทปุ๊บโบรกเกอร์ได้ไม่นานหรอกเขาเข้าไปเรียนรู้นิดนึงเขาก็ออกแล้วเหมือนผมอะผมเคยเข้าไปทำงานอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เดือน จริงๆแล้วที่เข้าไปทำเพราะอยากรู้ว่ามันทำงานกันยังไงนะเข้าไปทำงาน เจ็ดแปด เดือนเนี่ยได้เงินเดือนด้วยนะได้ค่าคอมด้วยนะแถมได้เรียนรู้นะเวิร์กช็อปไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> ไม่ต้องไปอบรมสัมมนาบ้าบอเลยเลยนะเข้าไปทำงานเลยนะครับได้เงินด้วยไม่ต้องเสียตังค์ด้วย นะผมแนวคิดผมแบบนี้แหละนะ อ่ะต่อ เขาบอกว่าธุรกิจบริหารโครงการดังกล่าวเนี่ยตอนนี้คือ เขาบอกว่าพอบริษัทเล็กๆรายเล็กรายน้อยมันเจ๊งเนี่ยเขาก็เจ้าของบริษัทแม่งก็ปิดตัวไปเป็นฟรีแลนซ์เองนะ เอ โอ แอล เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเองเนี่ยมีพนักงานประจำยี่สิบคนนะแล้วมีพนักงานพาร์ทไทม์หนึ่งร้อยห้าสิบคน เขาก็ก่อนหน้านี้รับเป็นนายหน้าเฉพาะบ้านมือสองแต่ตอนนี้ปรับไปทำบริหารโครงการบ้านมือหนึ่งแบบครบวงจรนะครับ นะเขาบอกว่าธุรกิจบริหารโครงการดังกล่าวหมายถึงรับบริษัทบริษัทรับเป็นที่ปรึกษาโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ยังไม่ก่อสร้าง จนถึงโครงการที่ก่อสร้างเสร็จแล้วแต่ต้องการรีโนเวทหรือปรับแบบใหม่ เพื่อให้ขายง่ายขึ้นนะฮะโดยขณะนี้มีลูกค้าลักษณะนี้เข้ามาแล้วประมาณสี่รายมูลค่าโครงการประมาณ สามพัน ล้านนะครับ ส่วนโครงการที่เข้ามาจะเป็นโครงการในมือ developer รายกลางและรายย่อย ทำให้งบประมาณบริษัทมีจำกัดนะและและในสภาวะตลาดเช่นนี้ยิ่งขายช้า ทำให้นะฮะต้องการที่ปรึกษาการขายที่ดูแล ให้คำแนะนำด้านการตลาดนะเช่นการตั้งราคาที่เหมาะสมปรับแบบห้องชุดวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคอืม โอเคมาถึงจุดนี้ผมกำลังจะบอกว่า ในส่วนตัวของผมเองบริษัทผมเป็นที่ปรึกษาการเงินนะผมบอกเลยว่าการมาปรับเปลี่ยนราคา หลังจากที่คุณ run project ไปแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ผิดพลาดมากนะ คุณควรจะต้อง run cash flow ตั้งแต่แรกแล้วคุณควรจะรู้ว่ามันควรจะขายที่ราคาเท่าไหร่ กลุ่มลูกค้าคุณคือใครและเขามีฐานรายได้เท่าไหร่ และคู่แข่งขายเท่าไหร่และลูกค้าคุณจะต้องซื้อคุณเท่าไหร่เพราะรายได้เขามีเท่าไหร่นะถ้าคุณมาอยู่ในท่ามกลางคนมีรายได้เดือนละ สามถึงห้าหมื่นในพื้นที่นั้นคุณขายบ้านราคาเกินสองล้านหรือสามล้านขึ้นไปคุณขายไม่ได้แล้วเพราะเขากู้ไม่ผ่าน นะอันนี้มันควรจะต้องรู้ตั้งแต่แรกนะ อ่ะต่อนะเขาบอกว่าข้อดีของบริษัท เอ โอ แอล เนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเป็นบริษัทเล็กมีความยืดหยุ่นนะอ่า เขาก็บอกว่าเขาทำบ้านมือสองมาก่อนทำให้เราพร้อมที่จะรับดีลแบบไม่ไม่คิดค่าบริหารหรือคิดไม่สูงมาก ลูกค้าจ่ายเฉพาะค่าคอมมิชชั่นอ่านะครับ เอาแค่นี้แล้วกันนะก็ไม่งั้นเดี๋ยวไปโฆษณาบริษัทเขามากเกินไป <laughs> นะครับอ่ะโอเคนะก็คลิปวันนี้นะตามนี้นะครับก็เอามาฝากไว้ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดผมแนะนำว่าเตรียมตัว เตรียมเอกสารเตรียมคุณสมบัติตัวเองให้พร้อมนะฮะจะได้กู้กันผ่านง่ายๆนะอย่างนี้ เอ โอ แอล เขาบอกนะยื่นกู้ไปสิบรายผ่านแค่สองรายนะประเทศไทยเจริญแน่อันนี้ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็ กดแชร์ให้ด้วยนะฮะถ้าคิดว่าเป็นคลิปที่ดีนะครับถ้าคิดว่าคลิปไม่ดีก็ฟังเฉยๆไม่ต้องวิจารณ์อะไรนะฮะ <laughs> โอเคครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ